อยู่ครับอยู่ครับอยู่ เอียนครับเอียน ปลาดินทั้งหนาด้วยพี่น้องอู้ตัวงามครับผม โอ้
เฮ็ดหยังน้อในภูมิหญ้าคึกคักคึกคักอยู่ พุ่นผู้หนึ่งแลนหลีในป่าบักนัด <laughs> ลุงแบ่งเขาครับ ลุงแบ่งมาใส่เบ็ดครับผมมื้อนี้ครับผม ผมเอากล่องมาส่งเรา พอดีผมเลิกคำแน่มื้อนี้เดี๋ยวผมต้องไปตัดต่อวิดีโอ เพื่อที่จะอัพ มื้อนี้ครับผมให้พี่น้องในเมืองในแย่ง มันจะขาดช่วงสิอัพมือเวียนมือนะครับผมพี่น้องครับ
น้ำพอดีเลย น้ำพริกพอดีเลย
สวัสดีครับผมลุงแบงค์เขาครับ
สวัสดีครับผม ผมพ่อครับ อีสานหลอดลุงแหวงรายงานตัวครับผม มาลักใส่เบ็ด
โอ้เสือแดงแรงนิดครับผมพี่น้องครับ
บ่ได้เลย
เป็นอย่าง
ก่อนเฮาสิไปด้วนกระทาตุ้มนี่กับเฒ่าแก่นี่ ไม่ใจบ่ได้เฒ่าแก่นี่ ปอนลงปั๊บ ตะกี้ข่อย FC ว่าข่อยว่าลุงแบงเนาะทิมไว้เทิงโพนก็กินเดี๋ยวนี้นะเฒ่าแก่ทิมไว้คนกรีดกับป้ากินเฉย <laughs> โอ้ย ยอมเพิ่นครับ เรื่องใส่เบ็ดนี่มานดีหลี ก็เลยต้องมาซ่อม
จักเพิ่นใส่จังไดเนาะ
แม่น
กวาดน้ำตาม
โอ้ฝีมือแฮง
พุ่นใส่ห่างกันแท้ผู้หนึงว่าใส่ในหิมกันแท้ มันก็แล้วแต่ผู้หมานบ่หมานอีดีเนาะ
ใส่จังไดก็ถือ
ถ้าปลามันกิน
แม่นครับคันบ่หลุด มีป้าครับพี่น้อง
โอเคครับผมพี่น้องมื้อนี้ลุงแบงมากับเบ็ดเบอร์เท่าไหร่
เบอร์16ครับผม
เบอร์16ได้เบอร์
เบอร์นี่เบอร์12เลย
นี่เบอร์12ปนกับได้เบอร์ ปนกับได้เบอร์
เบ็ดนี่เบ็ดพลว่าง
โอ้เดี๋ยวเบ็ดบดพลว่างแกเอามาสองมือซื้อ
เอามาสอมครับไม่ได้เอาเบ็ดจริงมาเลยเพราะเบ็ดจริงเอาไว้บ้านไว้ถ้าไปด้วนก็แถวแก่นะ
อ๋อ
ตัวนี้เบ็ดเก่าครับเบ็ดแต่พี่ไก่
มาแท้เบ็ดเท่าแก่เจ้าของกันยากอีก
เมียน โอ้ยยังอยู่ได้หรอครับ เทิงเหลาเทิงหยัก
เบ็ดเจ้าของหาเจ้าของเนี่ย
เหลือแต่สิซื้อด้วงไงเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยเฒ่าแก่นี่จะแม่นสมเพิ่นเป็นเฒ่าแก่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกพอหลอดกินไก่เล่า
โอเคครับผมมื้อนี้ลุงแบงเรามาใส่เบ็ดผู้เดียวครับผม
ผู้เดียวครับ ไม้เลาะบ้านนี่ละ ใส่เบ็ดครับผมนี่เหลือบ่หลายดอกใส่มาได้หลายเติมละผุ่นบ่ายสารกับเมื่อแล้วครับ เป็นติดภารกิจตัดต่อวิดีโอเฒ่าแก่ก็คือสิทงหนัก มาใส่ผู้เดียวครับผมมื้อนี้ ลุยเดียว ลองเบิ่งสิหมานบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ติดตามนักกันครับผม อยู่ก็อยู่ซื่อๆดอกนะฮะ ขับมาก็นอนหาใส่เบ็ดพอได้กินแรงกินง่ายครับผม มันหมาน ติดตามเด้อพี่น้องเด้อใส่เบ็ดกันครับ ใส่นี่ก็นะหนามาเจาะจากหลังกันนะ คือว่านี่ ใส่เบ็ดกันครับผมเดี๋ยวยามกลับน้ำกันครับเอาละครับผม เรียบร้อยแล้วใส่แล้วละหลังสุดท้ายครับผมนี่ เอาไปที่ย่างกลับขึ้นครับ เลาะเบิ้งมันหลอนบ่หลอน เติมเหยื่อไว้แล้วก็กินข้าวแล้วก็สิออกมายามครับผมไป ติดตามครับผม ลุยเดียวครับ รอกลับครับผม รอเบ็ดกลับขึ้นครับ มันสิมีปลาบ่แต่ว่ามันก็ดีดนี่เลย เบิ่งเอาสิหมานบ่ครับ รอเติมเหยื่อไว้ ปลาหน่อยบ่ดึง เติมเหยื่อไว้เมื่อกินข้าว ใส่เบ็ด50หลังครับผมมื้อนี้ มันก็ดึงอยู่ปลายังดึงดอกปลาหน่อยบ่ ว่าเขาหน่อยบ่แจ็คพอตเนี่ยบ่ มันมีแจ็คพอตบ่ มื้อนี้ ติดตามครับผม ติดตามเรื่อยๆบ่หามีแจ็คพอตครับ เอาแล้วปลาอย่างเนาะปลาคอ โอ้รุ่นนี้ โอ้รุ่นนี้ครับผมนี่ ปลาคอน้อย นี่รุ่นตากแดดครับผมนี่ปลาใหม่ครับ มีปลาใหม่ต้องมีปลาเก่า มีใหม่ต้องมีเก่าครับผมนี่ ติดตามครับแต้มหนึ่งมาแล้ว รุ่นนี้กินเบ็ดไว้ครับคำมากินเลย เดี๋ยวปลดก่อนครับผม ติดตามเรื่อยๆบ่หามีแจ็คพอตมีลูกมันต้องมีแม่ครับผมมีพ่อมัน แต้มสองครับผมนี่ แต้มสองครับ ปลาคอน้อย เดี๋ยวติดตามครับสิแล้วล่ะ หลอนอย่างเดียวครับผมนี่ รอบนี้บ่ถือครับ มีแต่เติมเหยื่อมาอย่างเดียวเลย เติมเหยื่อไว้ หลอนเกือบคู่หลังครับผม เหยื่อก็สิเบิดละ ก็หน่อยสองตัว กินข้าวแล้วก็มาลุ้นน้ำกันครับผม นี่ป้ามีตัว ป้าเลียนขึ้นมาอีกตัวนี่ ติดตามครับ กินข้าวแล้วเรียบร้อย ย่ามเบ็ดกันครับผม มาลุ้นกันเมืองมาสิถือบ่ถือสิมานบ่มือ เป็นมิดๆกันเลยดอก ป้ามีแต่ตัวน้อยๆมิดอิ่มซิมหลังแรกครับผม หลังนี้ดิ มิด บ่อยู่เงียบเงียบเลยมันก็มิด ห่วยป้าบ่มีบ่ จะมีคักบ่ ติดตามครับ มิดอยู่แล้ว มิดจีรี บ่มีติ้งคิงเลยพี่น้องเลย นี่ก็มิดอีกแล้วนี่ก็ได้ มิดจีรี นี่ก็มิด โอ้โห นี่ครับผมแต้มแรกครับ แต้มแรกเฮา แต้มแรกแห่งมันพี่น้องเอ้ย มีแต่ลูกมัน เอาติดตามครับปลดก่อนครับผม มีแต่รุ่นนี้พี่น้องเอ้ยนั่นรุดซ้ำ รุ่นนี้ก็เอา หายากแห้งป่ะมีแต่รุ่นน้อยๆครับ รุ่นตากแดดครับ เอาละ ติดตามครับผมเสนียดต้น เอียนครับเอียน ปลาดินทั้งหนาด้วยพี่น้องอู้ตัวงามครับผม เอียนอีกแล้วหนึ่งตัวสวยๆครับผม เอาปลดก่อนครับ หมานอยู่หมานอยู่มือนี่ สลับไปเอา ไปครับอู้ปลาเข็งไง อู้ ปลาเข็งไงครับผม เอาละ แม่บักไงเลยครับ แม่ใหญ่ๆครับผม นี่ สุดยอดครับ ปลดกันครับผม มาลุ้นกันครับไปครับ คือว่าเห็นโตป้า อยู่บนอ้อ โอ้ยบ่อยู่ หลุดครับผม โอ้ยป้ายัง ตัวใหญ่อยู่เอียนบ่ ติดตามครับบ่อยู่ครับ อยู่บนอ้อ แต่บ่อยู่นะ บ่อยู่ครับ เอียนเอียน นี่คันหนึ่ง จมมาอย่างสิ ถืออย่างนี้ก็ได้ เอียนบนนี่ก็ได้ บ่อยู่อีก บ่อยู่ครับ บ่อยู่ โอ้ ไปเนาะ ยกยกอยู่นี่ ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ ลุกสนอปลาดุกครับโอ้ ปลาดุกมาแล้วครับปลาดุกมาแล้วครับ ดุกหน้าครับผม แต้มแรกของ ปลาดุกครับ ปลดกันครับผม ปลดกันปลดกัน โอ้ไม่ได้คนเลยว่าแต่สิบถึก ติดตามครับผม ใครเนี่ยเอากินเลิกอีก ตัดที่ครับเนี่ย โอ้ จนเบ็ดเหลืออีกหลังเดียวครับผม กำลังมาถึง โซนบุญไม่มีป้าเลย ติดตามครับ โอ้ย จะถึงเสาร์บ่ ฝนตกป้าก็สิเรียนบ่ เอ้า ฝนก็สิตกเพราะฝน ติดตามครับผม หลังนี่คือเกี่ยวลุ่มอุ้มอยู่สิเนาะ เอียนอีกแล้ว เอียนนี่พวกเขาใหญ่ อู้ ปลาดุกตัวนี้ ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก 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 ปลาดุกแล้วครับ นั่น เห็นบ่ครับ นั่น ปลาดุก นั่น อุ้ย นั่นครับผม นั่น ติดตามครับ หาปลาก่อน ใครเนี่ย เอ้า กินเลิกอีก ตัดติครับเนี่ย โอ้ จนเบ็ดเหลืออีกหลังเดียวครับผม กำลังมาถึง โซนพุ้นบ่มีปลาเลย ติดตามครับ โอ้ย จะถึงเช้าบ่ ฝนตก ปลาก็สิแล่น เอ้า ฝนก็สิตกเพราะฝน ติดตามครับผม หลังนี่คือเกี่ยวลุ่มอุ้มอยู่สิเนาะ เอียนอีกแล้ว เอียนนี่พวกเขาใหญ่ อู้ ปลาดุกตัวนี้ ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก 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 ปลาดุกแล้วครับ นั่น เห็นบ่ครับ นั่น ปลาดุก นั่น อุ้ย นั่นครับผม นั่น ติดตามครับ หาปลาก่อน ปลาดุกครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ ถืกหลัง เกือบเบิด หลังที่สอง ติดนี่ตัวนี้ อู้ เกือบหลุดครับผมนี่ ถืกใต้ท้องเลย ใต้ปากเลย สุดยอดครับ เบิดแล้วครับเบ็ด โซนพุ้นบ่ถืกเลย ถืกโซนนี้ บ่ได้ใส่ลงมาหลายๆ เบิดแล้วครับเบ็ด ปลาดุกสองตัวครับ กับเอียน กับปลาค่อน้อย ปลาเข็ง พอได้แล้วแลงอยู่ครับผมนี่ แล้วแลงอยู่ครับ ปลาดุกงามๆเลยครับผม ติดตามครับ เอาสิยามมาพุ้นละ อื่นเช้าพุ้นละ บัดนี้ ค่อยมาติดตามกันอีกเทื่อหนึ่งครับผม ฝนตกแล้วครับ พอดียามเบ็ดแล้วแหละ กลับบ้านกันวะ ฝนมาแฮงแล้วครับผม ติดตามครับ ติดตามมื้อเช้า มื้อเช้าติดตามนำกันครับผม ยามเบ็ดกันครับ แจ้งแล้ว มาลุ้นกันเบิ่งยามมื้อเช้าว่าสิหมานบ่หมานครับ มื้อคืนปลาดุกสองตัว เอี่ยนแน่ ปลาน้อยแน่ครับ พอได้ป่นอยู่ เบิ่งยามมื้อเช้าเบิ่งบัด ลุ้นนำกันครับผม นี่โซนแถวนี่ปลามีอยู่ครับ แต่ว่าบ่าวอีสานเพิ่นว่าถ่าเพิ่นแน่เพิ่นว่า กินบ่เนาะ อยู่บ่เนาะครับผม โค้งลงงงแนวนี่ โอ้ อยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ อยู่ อยู่ครับ อยู่ หลุดซ้ำ โอ้ย โอ้ย ตาย อีหยังวะ คือหลุด ติดตามครับผม หลุดไปแล้วหนึ่งตัว ถืกอยู่ ปลาดุกครับ อยู่บ่ อยู่ อยู่บ่เนาะ โอ้ อยู่ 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 ปลาค่อครับ ปลาค่อ โอ้ อยู่ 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 อยู่ลูก อยู่ อยู่ให้แน่เด้อ ยังคือหัวเดิม โอ้ย ยังปลายังมาตอดมันนี่ โอ้ย ปลาตอด ปลาค่อครับผม แต้มแรกครับ ปลาใหญ่มาตอดเนาะ ติดตามครับผม ปลด ปลดกันครับ นี่มานะครับ หลุดไปตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่ง ส่วนนั้นก็มีแต่เบ็ดขาดครับผม ครับผม จักสิอยู่บ่อยู่ ใส่โตปลาบัด บ่อยู่คักๆ บ่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นั่น บ่อยู่อีหลี หลุดครับ ปลาใหญ่ โอ้ย คือบ่อยู่ หลุดครับ หลุดอีกแล้ว หลังนี่ อุ๊ย ตาย ติดตามครับ เรื่อยๆ ครับ โอ้ย ปลากินเด็ก มันจะหลุดครับ หลุดครับ อยู่บ่ครับนี่ โอ้ย อย่าอยู่ให้ในเด้อ ปลาหยังเนาะ อู้ ปลาหมอครับผม ปลาหมอครับ หมอใหญ่ ติดตามครับผม หลุดไปหลายหลังแล้วพี่น้องเอ้ย เบ็ดบ่ดี ซ้ำมาเฮ็ดเล่นบาด เอาเบ็ดเก่ามาใส่ครับผม เดี๋ยวหลุดเทิงหลุดเทิงขาดครับ ติดตามครับผม ถืกโต้แล้วดึงขึ้นมาก็หลุด โอ้ยหนอ สร้างเป็นแท้เนาะมื้อนี้ ติดตามครับ ปลดก่อนครับ พี่น้องเอ้ย ปลาค่อตัวบักใหญ่หนึ่ง จะอีหยังกัดขาดครึ่งเลยครับ เหลือแต่หัวขอรอพี่น้อง เห็นที่ล่ะ โอ้ยหนอจะแม่นคัก เอียนบ่ คือปลาค่อใหญ่ครับผม ติดตามครับ โอ้ย สร้างเป็นแท้เนาะมื้อนี้ บ่หลุดก็เหลือแต่หัวบาด บางทีละใส่บ่กินนำ จะอีหยังกินเพิ่น ติดตามครับ นี่มันมื้อนี้คือสิมื้อบ่หมานแท้มื้อนี้ มีแต่แนวครับผม เอาอีกเลยครับ หลังนี้ก็ได้ เหลือแต่หัวขอรออีกแล้วครับ ว้าย มันมีหยังล่ะมากินที่ก่อนเนาะ โอ้ย มาเป็นไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อพี่น้องเอ้ย ติดตามครับ อู้ มื้อนี้สร้างเป็นเด้อ บ่หลุดก็เหลือแต่หัวบาด ติดตามครับผม หลังหนึ่งครับ จักสิอยู่บ่อยู่ ย่านแต่บ่อยู่แล้วครับนี่ เอาเบ็ดเก่ามาใส่ นั่น โอ้ อยู่ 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 อยู่ครับ โอ้ย เอียนตัวนี้ เอียนครับ เอียน โอ้ โอ้ เอียนใหญ่ครับ นี่ อยู่ อยู่ เป็นเอียนพออยู่ครับ ปลาดุกพออยู่ เอาติดตามครับ เอียนใหญ่ครับผม โอ้โห เอียนใหญ่ครับ สุดยอดครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ตะเว็นขึ้นพอดี บ่ผ่านครับมื้อนี้ เอาเบ็ดเก่ามาใส่ เบ็ดเลือกออก นี่ เบ็ดของปีกายปีก่อนครับผม ซ้ำมาเฮ็ดเล่นพี่น้องเอ้ย ผ่านแล้วครับ ซ้ำมาเฮ็ดเล่น บ่หลุดก็เหลือแต่หัวครับ เบ็ดเก่าไล่มันเบิดแล้ว ไล่มันตู้ครับผม เบ็ด 3 ปีแล้ว เบ็ดใหม่ว่าสิเอาไว้ถ้าไปเล่นท่าตูมครับผม ก็เลยเอาเบ็ดเก่ามาลองเบิ่ง ว่าแต่เพิ่นสิอยู่ดีคือเก่า ถืกดีอยู่ครับ แต่มันหลุดครับ มันหลุดแล้วก็เหลือแต่หัว <laughs> บ่ผ่านครับผม มื้อนี้ได้ปลา เมื่อคืนก็ได้ปลาดุกสองตัว ยามมื้อเช้านี่ก็นี่ครับ บ่ผ่าน ปลาค่อตัวหนึ่ง ปลาเอียนตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาเข็งแน่ครับ พอได้ป่นอยู่ครับผม พอได้แล้วเละแล้วง่ายอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ติดตามคลิปหน้าครับ เพราะว่ามีหมายสิใส่อยู่ ติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ การใส่เบ็ดหาอยู่หากินครับผม อีสานบ้านนาเฮา ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ไป เฮ้ย บ่หมานครับมื้อนี้